ไม่ได้ห้ามได้เองนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนได้เองนะคะ หนูจะออกมาขอโทษในเรื่องที่หนูผิด และในสิ่งที่หนูบางอย่างหนูอาจจะพูดไม่จริง แล้วก็ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดกัน อันนี้หนูออกมาขอโทษในส่วนที่ของหนู หนูต้องขอโทษมากๆ แล้วก็ไม่ว่าสังคมจะให้โอกาสหรือว่าไม่ให้โอกาส แต่หนูอยากให้จบเรื่องแค่นี้ หนูไม่อยากให้มันบานปลายไปมากกว่านี้ถามว่าหนูอ่ะมีที่ยืนในสังคมไหมหนูไม่มี และตอนนี้หนูเองก็กำลังจะกลับบ้าน หนูขอโทษทุกคนจริงๆ ขอโทษคนลาวแล้วก็คนไทยทุกคนที่ทำให้เข้าใจผิด ทุกคนอยากด่าหนูก็ห้ามไม่ได้ ห้ามคนพิมพ์ด่าไม่ได้ หนูจะห้ามว่าอย่าด่าหนูนะอย่าเอาคลิปหนูไปลงนะ หนูก็ห้ามไม่ได้ ในเมื่อทุกคนตัดไปลงแล้ว ก็หนูก็ต้องขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิด หนูขอโทษมากๆ ขอโทษในส่วนที่หนูผิดจริงๆ สวัสดีค่ะทุกคน
จะรีบกลับไปไหนแล้ว ยังไม่ได้ออกโหนกระแสเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ สาวลาวผู้นี้ก็ออกมาทำคลิปขอโทษก่อนกลับบ้านเกิดเมืองนอน ขอให้กลับจริงนะ ไม่ใช่ไปลงที่อุบลแล้วก็ทำงานอยู่ตามตะเข็บชายแดนไทยนะ พูดจากลับไปกลับมา ตอนแรกบอกว่าไม่มีพ่อ แต่พอวันนี้ออกมาบอกว่าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องให้กลับนะ พูดกลับไปกลับมา จะรีบกลับไปไหนแล้ว มันยังไม่ถึงที่สุดเลย เรื่องราวที่ไปแจ้งความไว้อะตำรวจก็ยังไม่ได้เรียกสอบเลยไม่ใช่เหรอ รอก่อนสิ จะรีบไปไหน จะรีบไปไหนนะ คนอื่นเขาออกมาเตือนเยอะแยะมากมาย ทั้ง YouTube ไทย ทั้ง YouTube ลาว ทั้ง YouTube ที่อยู่ต่างประเทศ เขาออกมาเตือน เตือน เตือนให้หยุด หยุด หยุด แต่ก็ยังเก่งกล้าสามารถไม่หยุดจะไปโหนกระแสส่งเรื่องราวด้วยนะ ส่งเรื่องร้องไปที่โหนกระแส ทางโน้นเขาก็ยังไม่ได้เรียกเลย ยังไม่ทันได้ออกโหนกระแสเลยจะรีบกลับไปไหน สู้ต่อไปสิ ไปให้ถึงที่สุดเลยนะ บางคนเขาก็บอกว่าให้หยุดพูด ให้หยุดทำคลิป วันนี้ออกมาขอโทษ พรุ่งนี้ไลฟ์สดด่าเขาเหมือนเดิมนะ ปากดีปากเก่งปากกล้า ก็จะรีบไปไหนแล้ว อยู่ด้วยกันก่อน อยู่เพื่อให้ถึงที่สุด สู้ให้ถึงที่สุดเลย นะ คนปากดี คนปากกล้า คนปากเก่ง เก่งไม่จริง ไหนบอกว่า ไม่กลัวหรอก อยากดัง ดัง ช่วยให้ดังให้ทั่วประเทศหน่อยนะ อยากดังดัง ตอนนี้เป็นไง ดังจนไม่มีใครกล้าจ้าง หน้าตาของเธอทุกคนเห็นหมดแล้วชัดเจน ไม่มีใครกล้าจ้างเธอเข้าทำงาน ตอนนี้ก็จะมาร้องโอดครวญขอความเห็นใจ ขอโทษขออภัย ไม่ทันแล้วนางเอ้ย ไม่ทันแล้ว ความผิดมันสำเร็จแล้ว นะ กฎหมายไทย สื่อไทย โซเชียลไทย อย่าล้อเล่น มันจบไม่สวย แล้วก็ไม่ต้องมาทำเป็น เอาน้ำหูน้ำตาเข้ามาล่อ มันกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะ เนาะ ไม่มีใครเขาเชื่อถือเธออีกแล้ว ที่บอกว่าจะกลับบ้านกลับบ้านเนี่ย ยังเชื่ออยู่นะ ว่าเธอจะอยู่แถวแถวตะเข็บชายแดนนี่แหละ ไม่มุกดาหารก็ อุดรแถวแถวนี้แหละ เธอจะยังไม่ข้ามไปหรอก เชื่อได้ เพราะว่าดูจาก เข้าไปดูในช่อง TikTok ของเธอแล้วนะ่ะ ก็จะประมาณนั้นเนี่ย จะประมาณนั้นเนี่ย น่าจะอยู่แถวแถวตะเข็บชายแดนไทยนี่แหละ ไม่กลับหรอกบ้านน่ะ เชื่อได้นะ <laughs> แม้ จะเอาให้ถึงที่สุดด่าคนโน้นคนนี้คนนั้นท้าคนนั้นคนนี้ แล้วจะรีบกลับไปไหน เวลาที่มีคนเขาออกมาเตือนน่ะ เขาหวังดี เขาอยากให้อยู่อย่างสงบ เขาอยากให้ทำงาน เขาอยากให้มีเงินมีทอง เชื่อเขาบ้างก็ดี เพราะว่าคนที่เขาออกมาเตือนน่ะ เขาไม่ได้ได้ประโยชน์อะไรจากเธอ แต่เขาหวังดี เขาก็เลยออกมาเตือน แต่เธอกลับมอง ความหวังดีของเขาอ่ะ เป็นเรื่องไร้สาระ ไม่ควรจะ เชื่อถือได้ เธอก็เลยทำตามความคิดของเธอ ก็สู้ต่อไปสิจ้า น้องสาว สู้ต่อไป สู้ให้ถึงที่สุด จะรีบกลับไปไหน ฮะ ตม.ยังไม่ได้ไปหาเลยอ่ะ จะรีบไปไหน จะรีบไปไหน รอตม.ก่อนนะ ก่อนที่จะทำคลิปอะไรอะแรงงานต่างด้าวทุกคน ก่อนที่จะทำคลิปอะไร คิดก่อน คิดเยอะๆ คิดให้ดี ที่นี่มันคือประเทศไทย มันไม่ใช่ประเทศของตัวคุณเอง ก่อนคิดก่อนพูดก่อนโพสต์ คิดก่อน ถึงจะมีสมองที่น้อยนิดก็คิดก่อน แล้วค่อยทำค่อยพูด ถ้ารับแรงกระแทกไหว ก็ค่อยทำนะ ฝากไว้ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนๆ คนไทยอ่ะ ถ้าคุณอยู่นิ่งๆ คนไทยไม่เคยเข้าไปลุกรานคุณเลย แต่เนี่ยคุณออกมาประจานตัวเอง พูดกลับไปกลับมา ที่บ้านเราเรียกลิ้นสองแฉกนะ ตลบไปตลบมา ก็ฝากไว้ เตือนไว้ สำหรับแรงงานที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมาย ตัวเธอเองอ่ะ เข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมาย 100% เลยนะคะ แต่ก็ยัง <laughs> อวดดี อวดดี เขาเรียกอวดดี ทั้งๆที่ไม่มีดีจะอวด นะ อ้างว่าเปิดบัญชีธนาคารบ้าง อะไรบ้าง โอ้ เยอะแยะมากมาย วีรกรรมของเธอ ค่ะ คลิปนี้มะนาวก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเตือนแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายทุกคน อยู่ให้เป็นนะ จะได้ไม่ต้องเดือดร้อน ฝากกด love กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ ทุกๆกำลังใจ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ